ขาหนูบิดจริงๆนะเนี่ย อ้าวเอาขาเข้าไป อ้ำอ้ำอ้ำขาเลย ขาเลยขาเลยนี่ไงนี่ไงเอาขาออกมาอีกแล้ว
ตบหัวเลย
ขามาอีกแล้วเอาขามาอีกแล้ว อ้ำ อ้ำ
แรงดีแรงดี กัด
กัด
มันกัดไม่ได้ลูกแข็งโป๊กนะ
เอ อ มันอยู่ตรงปากเขาพอดี อยู่ตรงปากหนูพอดีนะ
ฟันขึ้นอีกซี่คันเขี้ยวเขาว่าดิ มันยอดทักทายพ่อเลยนะ พ่อครับ พ่อครับ
เอาขาลูกเอาขาลูก
<laughs> เล่นมันเลย
ขาลูก ตีนเล็กๆของหนู ไปไม่ได้ละ
ไปไหนลูกไปไหน ไม่เอาตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้อาจารย์เห็นพ่ออยู่ตรงนี้ไง
จำเจม จำเจมจำเต็ม เมื่อไหร่หนูจะนอนเนี่ย2 ทุ่มแล้ว เมื่อวานนอน4 ทุ่มแล้วก็ตื่น6 โมง
พ่ออยู่พ่ออยู่ไปเล่นกับพ่อหลบไปแล้วนะ มากัดตรงนี้ไง กัดอีกอ่ะ
ปุ๊บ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 
ปาก
ปุ๊บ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 
ล็อกใหญ่เลย
ปุ๊บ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 
น่ะอ่ะ น่ะ กัดกัดกัด กัดอ่ะ กัดอ่ะ
ช่วงนี้เสียงดีมาก เป็นพ่อต้องนอนข้างล่างใช่ไหมลูกงอกเต็มหัวแล้วนะดึงเอาให้ออกให้หมดดิไม่ยอมย้อมผมเลยพ่อ
เฮ้ยดูท่าเลยครับ ขาเนี่ย
ขาแข็งขาแข็ง
ขาแข็ง อะไร มันไม่มีที่ยันตรงนี้นะ
ไปแก
ไปไหนไปไหน